อ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยค่ะมอนซ่อนผ้าคุณครูจะมีตุ๊กตาหนอนน้อยขนหนูหรือผ้าหนึ่งผืนนะคะเล่นมอนซ่อนผ้า ใครที่เป็นมอนคนนั้นจะวิ่งรอบเป็นวงกลม วิ่งไล่ตีอีกคนนึงเพราะว่าเอาตุ๊กตาไปวางข้างหลังแล้วก็วิ่งไล่ใช่ไหมคะการละเล่นวัฒนธรรมไทยเนี่ยเขามีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะลูกเข้าใจไหมคะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยเล่นได้ทุกภาคเลยส่วนเราจะจัดกิจกรรมกลางแจ้งเราจะไปเล่นกันที่สนามหญ้านะคะ มอนซ่อนผ้า ดังๆนะคะลูกตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ใครเผลอคอยระวัง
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 ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ระวังจะถูกตี
ระวังจะถูกตี
อันนี้เป็นภาพเห็นไหมคะตรงนี้เป็นภาพการละเล่นของไทยใช่ไหมคะ เรียกว่าอะไรนะคะเด็ก
มอซ่อนผ้า
ๆตบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมมากตัวนี้คุณครูจะใช้หนอนหรือใช้ผ้าก็ได้ในการละเล่นใช่ไหมคะครูแจงจะพาไปทำกิจกรรมอีกวันหนึ่งนะคะเราก็มาหัดซ้อมร้องเพลงกันก่อน ร้องพร้อมกันได้ไหมคะ ได้นะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ ทุกคนพร้อมไหมคะลูก นี่เลยนะ1 2 3มอนซ่อนผ้าตุ๊กตา อยู่ข้างหลัง ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตา เอาใหม่1 2 3มอนซ่อน ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเด็กๆพร้อมไหมคะที่จะลงไปเล่นที่กลางสนาม ช่วงนี้อากาศ หนาว คุณครูก็จะพาไปทำกิจกรรมที่ไหนคะ
ที่สนามหญ้า
ที่สนามหญ้าตบมือให้หน่อยปรบมือให้มะปางหน่อยเราอยากเล่นไหมคะใครอยากเล่นยกมือขึ้น โอ้โห มีกฎกติกาจับไม้สั้นไม้ยาวนะคะ
ไปด้วย
เอาตุ๊กตา อันนี้ได้ไหมคะได้ ผ้าผืนนี้ได้ไหมคะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกันพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะเด็กๆครูมีอุปกรณ์มาคือผ้าไว้เป็นตุ๊กตา แทนตุ๊กตา ถือผ้าผืนหนึ่งเอาไว้เล่นมอญซ่อนผ้าและนี่เป็นอะไรคะดินสอใช่ไหมลูก มีลักษณะยังไงคะ
ไม้ยาวค่ะ
ไม้สั้นไม้ยาวเดี๋ยวคุณครูจะให้จับเป็นใครจะเป็นมอญซ่อนผ้าเล่น มาลูกมา ใครดีใครอาสาคะ ใครจะอาสาอาเป้มา โอเป้จะอาสาก่อนคนแรกเลย จับเลยค่ะ หนึ่งอันหนึ่งอันอันเดียวคุณครูจะเอาไม้สั้น ดินสอด้ามสั้นนะคะ จับเลยค่ะอันเดียวหยิบมาอันนึง หยิบอันนึงค่ะ เนี่ย เห็นสั้นกับยาวแต่เป้เป็นคนอาสาใช่ไหมคะฉะนั้นเป้ถือผ้าเช็ดหน้าเลยเป้มาเลยค่ะ ผ้าเช็ดหน้า นะผ้าเช็ดหน้าอย่างนี้เป้ตามคุณครูมา ทุกคนจะปรบมือพร้อมกันนะคะเป้จะตามคุณครูมาไม่ต้องมองคุณครูนะคะลูก ทุกคนปรบมือร้องเพลงมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ใครเพ้อคอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตีตบมือดังๆด้วยค่ะ ร้องเพลงตามไปด้วย ฟังสิ ฟัง วิ่งวิ่งสิวิ่งเร็วเร็ววิ่งเข้าที่ วิ่งแม่วิ่งวิ่งเข้านู้นแม่วิ่งเร็วตีแล้ว เร็วเร็วเร็วนั่งลงนั่งลง คนที่อยู่ข้างในวงร้องเพลงตบมือด้วยไม่ต้องมองใครเบนเริ่มมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง วิ่งสิเพชรแล้วลูกวิ่งวิ่งใครเพอคอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ใครเพอคอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี เร็วเร็วมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ใครเพอคอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี ร้องเพลงอิงกับมือลูก ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตี มอนซ่อนผ้าเร็วๆตุ๊กตาอยู่ข้างหลังเร็วๆลูกใครเผลอคอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกตีร้องพร้อมกันมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวัง มินเร็วมินเร็ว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  มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง